นางเอกลืมของไว้ที่โรงเรียนเลยต้องกลับมาช่วงฟ้ามืดพอถึงห้องเธอได้เห็นเงาแปลกๆยืนอยู่แต่พอเปิดไฟมันก็ได้หายไปนั่นไงอยู่ตรงนั้นนี่เองหลังจากเธอได้หยิบมันก็มีเงาปริศนาวิ่งผ่านหลังไปและฝนก็ได้ตกลงมาบรรยากาศบอกเลยว่ามาแน่เธอเลยถ่ายรูปตัวเองส่งไปหาเพื่อนในขณะที่กำลังรอรถเมล์แต่เพื่อนก็ได้ส่งรูปเดียวกันกลับมาแถมยังส่งมารัวๆและยังเป็นรูปเดิมอีกต่างหากจากนั้นหน้าในรูปก็ได้เริ่มเปลี่ยนไปมันเริ่มบิดเบี้ยวและดูสยดสยองเธอตกใจมากจนทำโทรศัพท์ร่วงพอเก็บขึ้นมาก็โล่งใจก็เป็นข้อความปกติดีนี่สงสัยตาฝาดมั้งทันใดนั้นมันก็ได้ปรากฏขึ้นที่ตรงหน้าเธอสิ่งนั้นได้ถามเธอว่าเห็นหรือเปล่าเห็นฉันใช่ไหมถ้าเป็นคนทั่วไปก็คงกรี๊ดไปแล้วแต่ยายนี่จิตแข็งมากเลยตีเนียนว่ามองหารถเมล์และเล่นโทรศัพท์ต่อจนรอดมาได้อย่างเฉียดฉิวในขณะแปรงฟันเธอก็ได้พบกับรอยมือซึ่งตอนเช้าเธอก็เจอมันแต่ก็เช็ดไปแล้วนี่แล้วมันก็ได้โผล่มาอีกครั้งหนึ่งรอบนี้เธอต้องล้างหน้ากว่า20
แต่
นาทีถึงจะเมินมันได้รอดพอจะนอนเลยวางเกลือเอาไว้หวังว่าจะช่วยได้แต่ผ้าห่มก็ได้เกิดขยับขึ้นและกองเกลือก็ได้กระจัดกระจายพอเปิดผ้าเท่านั้นแหละแม่งชัดเลย anime เรื่องนี้ชื่อว่าสาวน้อยผู้เห็นวิญญาณตามได้ที่ Bilibili ตอนนี้เลย